ฮัลโหล ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆชาว Sevenknight ด้วยนะครับ โดยในวันนี้เราก็มาอยู่กับการแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่ครับผมว่าควรจะทำอย่างไรดีสำหรับผู้เล่นใหม่ครับ ต้นช่วงเนี่ยในเวลาต้นเดือนครับผม อย่างแรกเลยครับผมทุกๆเดือนจะมีภารกิจที่เราจะต้องผสมตัวละครห้าดาวครับผมสองตัวเพื่อทำเป็นหกดาว ก็รวมๆก็ผมใช้ห้าดาวสี่ตัวครับในการทำ ก็มันก็จะปลดล็อกฟีน่าครับผม ฟีน่าไว้ทำอะไรก็เอาไว้เพิ่มเลเวลตัวละครของเราครับผม ตัวละครธรรมดานะไม่ใช่ตัว rare อ่าเพิ่มสองเวลครับ ซึ่งมันก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการแบบเลื่อนเวลตัวละครอย่างเร็วๆครับ ก็ไหนๆช่วงนี้ก็เป็นตอน late มาพอดีผมเหลือเวลาสิบสี่นาที ผมก็เลยจัดเลยดีกว่า ตอนนี้ผมก็มีอยู่สองคู่พอดีครับผม คู่แรกครับผม เอาชายกับชายแล้วกัน ไปสำหรับคนที่โชคดีครับผมอาจจะได้ตัวพิเศษครับผม แต่คนโชคไม่ดีก็ ก็อย่างนี้นะครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับผมยังเหลืออีกตัวหนึ่งอ่าคราวนี้ก็ลองคู่ผู้หญิงมั่งครับ ซินเวียกับอลิส จะได้อะไร ตัว rare หรือเปล่า ปึ๊บ โอ้ยูชินครับ ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ครับผม อ่า หลังจากที่เราผสมเสร็จเนี่ย เราก็จะได้ quest อ่า แล้วก็ได้ฟีน่าครับผมไปฟรีๆ ซึ่งสำหรับคนที่เล่นมานานแล้วเนี่ย อาจจะดองฟีน่าไว้เยอะมากครับ เหมือนผมเนี่ยก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ประมาณสิบเอ็ดตัวแล้วผมตอนนี้ <laughs> เพราะตอนเนี้ย patch สี่สิบหก ใกล้เข้ามาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีฟีน่าหรือว่ามีตัวละครดองเต็ม สี่สิบหก ก็จะได้เปรียบกับคนอื่นครับผม แต่สำหรับมือใหม่เนี่ย ถ้าเกิดเราได้สุ่มตัวหกดาวมาเนี่ย แล้วตัวละครตัวนั้นเนี่ยไม่มีประโยชน์ครับผม อย่างเช่นกรณีเนี่ยของผมอะสมมุติว่าไม่มีประโยชน์แล้วกัน เพราะตัวละครผมสี่สิบหมดแล้ว เราก็สามารถไปสุ่มใหม่ได้ครับผม โดยการเลือกคอนเทนต์แล้วก็รวมครับผม มาตรงที่อยู่ไหนเอ่ย ใบเรียกครับ แล้วก็อัศวินธรรมดา โดยเราสามารถสุ่มตัวเดิมหกดาวได้ครับ เป็นการเปลี่ยนตัวใหม่ ซึ่งสามารถทำได้เดือนละสี่ครั้ง แต่ว่าก็ใช้ตังค์เล็กน้อยครับผม ห้าหมื่น อ่ากรณีนี้ผมเอาตัวนี้แล้วกันผสม ก็เราก็มีโอกาสที่จะสุ่มหกดาวครับผม แล้วมีโอกาสที่จะเป็นตัวที่เราต้องการใช้ครับผม ปุ๊บปุ๊บกล่องมังกร โอเคครับ ก็มีโอกาสได้ตัวแรอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับวิธีนี้ก็สุ่มปุ๊บ โอ้ sniper ครับผมถือว่าดีครับ ผมจะเก็บเอาไว้แล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ sniper ก็เอาไว้ลงไฮด้าได้ครับผมหกดาว ผมก็เอาเจ๊กแล้วครับผม เจ๊กผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ก็เสีย ห้าหมื่น ครับ รวมๆเสีย สองแสน ครับผมกับการสุ่ม แต่เราก็มีโอกาสที่จะได้ใช้ตัวหกดาวที่ อย่างน้อยๆครับ สุ่มหาตัวที่มีประโยชน์ครับผม <laughs> สำหรับคนที่ได้ตัวหกดาวมาแล้วก็เป็นตัวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผม ก็ยังมีโอกาสสุ่มใหม่ได้ ไป อือหือ น็อกครับผม <laughs> น็อกตอนนี้ผมก็เวลสี่สิบแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เอาน็อกผสมแล้วกันครับ อืม สำหรับทีมถึกเดย์ครับ น็อกก็ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆเลยครับผม <laughs> แต่ต้องเป็นอนาคตครับ เพราะตอนนี้ยังไม่สามารถเอาเบรกได้ แต่คงไม่นานครับผม น่าจะใกล้มาแล้ว ก็ยังมีโอกาสครับ ใบนี้เราก็ได้ครั้งหนึ่งครับผม ตื้อ ได้เป็นตัว อือหือ เฮเวเนียผม <laughs> ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ครับ ก็ โอกาสสุดท้ายแล้วผม เผื่อจะได้ตัวพิเศษครับ จะได้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค ใบสุดท้ายแล้วครับ ถือว่าคุ้มมากเลยครับ ระบบนี้คือ การที่เราเอาตัวละครหกดาวที่ได้มาแล้วบังเอิญเป็นตัวที่ไม่มีคนเขาใช้แล้วเนี่ย เราก็สามารถสุ่มใหม่เพื่อจะเป็นตัวที่มีโอกาสได้ใช้ครับ เป็นลูลี่ครับผม โอเคครับ สำหรับลูลี่เนี่ย ผมก็เก็บรอครับผม เผื่อมันเอาเวฟเป็น สี่สิบหก เพราะตอนนี้ผม สี่สิบสี่ แล้ว เอ๊ะ สี่สิบ แล้ว อ่า ก็ไม่มีอะไรมากครับผม นี่ก็เป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ควรจะทำครับ วิธีอย่างนี้เพื่อที่หาตัว หรือว่าเอาตัวหกดาวที่ไม่มีที่เราแบบ ไม่ค่อยดีครับผม มาเปลี่ยนใหม่ให้มันเป็นตัวที่ดีกว่า แต่สำหรับคนที่ลองทำแล้วเนี่ย ได้เป็นตัวไม่ดีเหมือนเดิมก็สามารถเอาไปเจาะช่องได้ครับผม หรือไม่ก็เอาไปตีบวกตัวละครได้ครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับผม โชคดีครับ